สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมรถ โฟร์วิล สักหนึ่งคันสำหรับคันนี้ก็จะเป็น นิสสัน Frontier นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดห้า Inter Turbo จากโรงงานนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟร์ โล โฟร์ ไฮ นะครับผมใช้งานได้ปกติสีสันสภาพรถถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะมี รอช่าง นะฮะเอา ดี โฟร์ ดี กลับคืนมาแล้วก็จะเอาคันนี้ไปเก็บรายละเอียดสีนิดหน่อยนะครับมาชมสภาพกันก่อนว่าก่อนเก็บงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเล่มก็เจ้าของเดิมบังคับโอนอยู่ที่เจ็ดวันก็เลย รอที่จะโอนก่อนนะครับแล้วก็เขาจะส่งเล่มตามมานะครับน่าจะไม่เกินเจ็ดวันก็อีกไม่กี่วันนะครับสภาพสีสันรถคันนี้คือเดิมบางนะฮะจากก็จะเคยเก็บสาดสีมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่ารถอายุป่านนี้นะครับผมนะแต่สีสันบางนะครับผมบางๆนี่ครับ บางๆเลยนะฮะ นี่ครับก็จะมีคิ้วล้อตรงนี้หลุดไปนะครับอ่าซึ่งผมไม่สามารถหาใส่ได้ก็จะให้ช่างเขาเก็บรายละเอียดสีเพราะมันดูก็ไม่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับก็จะให้เขาเก็บรายละเอียดสีกันชนหน้าชิ้นนี้เลยชิ้นนี้มันไม่มีนะครับนะฮะมันมีมาชิ้นเดียวมันก็เลยจะหายากก็ตัดปัญหาไปก็จะ เก็บชิ้นสีมันก็ดูไม่ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับก็ยังดูสวยอยู่ยังดูหล่ออยู่นะครับก็จะให้เขาเก็บชิ้นชิ้นกันชนหน้าให้ส่วนยางก็จะเป็นดันลอปนะครับผม ยางดีแก้มสวยนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล้อเดิมของเขานะครับผมมีบันไดข้างมาให้นะครับสีสันเดิมบางนะฮะก็บางบางๆนะฮะ มีคิ้วนี้ก็จะให้ช่างไปเก็บสีรายละเอียดให้นะครับมาชมภายในนะฮะภายในก็จะประมาณนี้นะครับมีฝั่งนี้เคยหุ้มมาใหม่นะฮะ ฝั่งนู้นเป็นเดิมอยู่นะครับแต่ก็ดูสวยทั้งสองฝั่งนะครับดูสวยอยู่นะฮะมีตำหนินิดหน่อยตรงลายไม้ตามการใช้งานนะครับผมนะฮะ ตามการใช้งานเดี๋ยวผมเอากระจกลงนะฮะ เริ่มมืดมืดนะฮะก็อาจจะไม่ได้ลองขับไม่ได้ลองโฟนะครับคันนี้เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดก่อนนะครับนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น โฟร์วิล ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเกียร์ธรรมดานะครับคอนโซลสวยมากมีลายไม้นะฮะเนี่ยลายไม้ทั้งหมดปรับกระจกมองข้างในระบบไฟฟ้ามีไฟตัดหมอกมาให้นะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานทั้งซ้ายขวาได้ปกตินะฮะเบาะเจ้าของรถหุ้มมาใหม่เปลี่ยนมาใหม่นะครับผม นะฮะเบาะเคปแคปนะฮะสภาพดีเป็นเบาะแคปเดิมลายเดิมหลังคาสวย นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะฮะนี่เม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาวเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องดึงกาวเพราะว่าฝ้านะฝ้ารุ่นเก่ามันจะดึงเป็นผ้าดึงนะครับผมนะฮะนี่ครับเดิมๆนะครับ นะเนี่ยสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบ นะครับวนมาดูทางด้านนี้เดี๋ยวผมจะพาฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยส่วนช่วงล่างเจ้าของเดิมเขา นะฮะพ่นช่วงล่างมาแล้วนะครับผมนะฮะแต่ไม่มีผุนะครับไม่ได้พ่นเพราะว่ามันผุนะครับ นะฮะไม่ได้พ่นเพราะว่ามันผุอย่างแน่นอนก็คงทำเก็บนะฮะนะฮะคันนี้นะครับช่วงล่างดีแล้วก็ขับวิ่งดีมากสำหรับคันนี้นะครับวิ่งดีจริงๆนะผมได้ขับได้ลองขับแล้วนะครับคันนี้ขับดีวิ่งดีนี่ครับสีสันก็จะมีกันชนกันชนท้ายยังเป็นกันชนเดิมแท้โรงงานนะครับแต่ก็จะมี รอยตำหนินิดนึงนะฮะก็คงมีเบียดนิดหน่อยนะครับ ฝาท้ายอันนี้ ก็จะไม่ค่อยสวยนะครับก็เลยจะเปลี่ยนฝาท้ายอันใหม่นะครับเนื่องจากหูบานพับ ไม่ดีนะครับหูบานพับไม่ดีก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับรอให้ช่างเอาไปเก็บสีเพราะว่า มันดูแล้วไม่สวยนะฮะเพราะว่ารถเดี๋ยวอย่างพวกนี้นะครับเขาก็เก็บเป็นกันสนิมมาตั้งแต่มาพร้อมรถนะฮะก็จะให้ช่างเก็บให้ใหม่รายละเอียดให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนฝาท้ายนะฮะอย่างท้ายเนี่ยก็เดิมนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมนะฮะทั้งสองฝั่งเลย นะฮะเดิมแม็กไลเนอร์สวยนะครับไม่เคยติดคอกนะฮะผมนะฮะ ไม่เคยบรรทุกหนักนะฮะไม่มีคอกนะฮะ ยางอะไหล่นะครับนี่ครับยางอะไหล่สภาพดีเป็นยางลายเดิมกับล้อ ทั้งสี่ล้อนะครับเป็นลายเดียวกันในช่วงล่างลูกค้าพ่น นะฮะพ่นกันสนิมมาทั้งหมดแต่ไม่ผุนะครับ นะฮะไม่ได้ผุนะครับผมนะฮะ อันนี้รับประกันเลยไม่ได้ผุนะครับ สีสันฝั่งนี้ก็บางมีริ้วรอยอันนี้ก็จะให้เขาเก็บให้ด้วยนะครับให้ช่างเก็บให้อาจจะมีริ้วรอยกระบะนิดหน่อยนี้ยังเป็นสีเดิมนะครับผม เนี่ยเนี่ยบางๆนะครับผม สีสันบางๆสติกเกอร์พวกนี้ก็ยังอยู่เดิมนะครับนี่เป็นสีเดิม เดิมบางเลยนะฮะ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูเดิมมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะฮะอันนี้ต้องปล่อยนะครับนิดเดียว คอนโซลสวยนะครับ เอ่อ book service พวกนี้ก็ยังมีนะครับพวก คู่มือการใช้งานนะครับผมนี่ครับ นะฮะคู่มือการใช้งานยังเหลืออยู่นะครับผมนะฮะก็ถือว่า หายากอยู่พอสมควรแล้วก็คันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองห้าสี่สี่ นะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ สองสี่เก้าสี่ ก็คือ อ่า สองพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองนะฮะแรงม้าที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าซึ่งแรงม้าเยอะมากพอสมควรนะครับสำหรับนิสสันสำหรับเครื่องยนต์ตัวเก่าพวกนี้นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นประกันก็จะอยู่ประมาณ สี่นะฮะ สี่กันยาหกเจ็ดนะฮะยังไม่ขาดนะอันนี้ประกันหรือพรบน่าจะเป็นพรบนะครับ เพราะราคาไม่เท่าไหร่น่าจะเป็นพรบนะครับผม นะขออภัยด้วยไม่ใช่ประกันชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ลูกค้าบังคับโอนออกจากชื่อนะครับก็จะเป็น ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง นะ โอนออกให้ลูกค้านะครับผมนะฮะ เดี๋ยวก็รอเล่มเดี๋ยวก็มานะครับไม่กี่วันท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแคปโฟด้วยนี่ครับ เดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะฮะรายละเอียดเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะเดี๋ยวผมบอกราคานะครับในเรื่องของ จะเอาสภาพนี้มารับเองหรือเปลี่ยนของเหลวหรือยังไงต่างๆนะครับเดี๋ยวผมพาอ่าเดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะ สีสันเดิมบางนะอันนี้ไม่ได้ล้างดีนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับผมนะ หกเจ็ดนะฮะ หกเจ็ดกันยาก็อีกนานเลยนะครับนี่กันชนฝั่งนี้ก็ไฮนะครับเดี๋ยวจะเก็บส่วนตำหนิโครเมียมก็จะมีเบียดนิดหนึ่งตรงนี้อันนี้ต้องปล่อยนะครับผมไฟหน้าไฟแท้นะครับผมนี่ครับ ไฟแท้เจแปนเลยนะครับทั้งสองฝั่ง นะคานหน้าเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดนะครับสติกเกอร์นิสสันอยู่เม็ดอาร์คชัดเจนช่องไฟเลขตรงคมลึกนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนแล้วก็น็อตแก้มไม่ถอดนะฮะ ไม่ถอดแล้วก็น็อตฝากระโปรงก็ไม่แกะไม่ถอดด้วยนะครับนะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนะฮะ นี่ครับสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบแต่กันความร้อนตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีนะครับผมซื้อมาบ่อยมากไม่มีกันความร้อนถ้ามีกันความร้อนนะฮะสังเกตพวกรูกิ๊บนะฮะพวกนี้มันก็จะเป็นรอยเสียดสีแต่นี่ไม่มีแน่นอนนะครับเนี่ยเดิมหมดนะครับ ไม่แกะไม่ถอดนะครับ แก้มฝั่งนี้ก็เดิมนะเดิมหมดแบตลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อยี่สิบสอง ธันวาหกหกนะฮะก็ใช้ยาวๆเป็นยูซ่ายู ใช่ไหมครับนะฮะยูซ่านะครับตัวนี้ แล้วก็ ระบบลูกค้าก็จะติดทั้งตัว ช่วยนั่นนี่น่าจะเป็นเรื่องของ balance ไฟนะครับก็ให้สมดุลแล้วก็แบตใช้งานได้ ดีขึ้นเป็นพวงมาลัย power เครื่องตัวนี้จะเป็นรหัส ที ดี สองห้า นะครับผมนะฮะ ที ดี สองห้า Turbo Inter จากโรงงานนะครับนี่เทอร์โบของเขาก็จะเป็นรุ่นฮิตาชินะครับนะ นะเทอร์โบฮิตาชิ นี่กล่องพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ประหยัดน้ำมันอะไรของเขานะครับนะก็จะประมาณนี้แต่รถเดิมนะรับประกันว่าเดิมสวยนะครับ คันนี้เอาไปใช้ยาวๆได้เลยถ้าท่านใดที่หารถนะครับ ใช้งานนะครับโฟร์วิลราคาเบาๆนี่ครับแล้วก็เพจอยู่เดิมหมดนะฮะมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วผมก็จะแจ้งเรื่องราคานะครับว่า รถราคาเท่าไหร่นะครับส่วนการทดลองขับหรือการใช้งานโฟร์เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับสตาร์ทติดง่ายก็ถ้าอากาศเย็นๆก็เผาหัวนะครับเพราะพวกนี้เป็นระบบเผาหัวนะครับ นะฮะ นี่ครับเครื่องเดินเรียบ นะฮะเดินนิ่งเสียงปกตินะครับ ก็จะเสียงทีรีรหัส ที ดี นะครับเสียงจะดังกว่าพวก บี ดี นะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะมีห้องเผาไหม้แยกนะครับผมนะฮะห้องเผาไหม้แยก อ่าแล้วก็นะครับแอร์คันนี้เย็นมากนะฮะแอร์เย็นมากเลยนะครับมาดูกำลังเครื่องยนต์หน่อยนะครับผมนะฮะ กำลังเครื่องยนต์นะ ไม่มีไอนะครับเครื่องดี นะฮะเครื่องดีหม้อน้ำก็จะเป็นของแท้ด้วยนะครับฝาหม้อน้ำแท้ นะฮะ นี่ครับ ก็ นี่ อันนี้น้ำวนนะฮะ น้ำวนแรงอยู่พอสมควรนะฮะ อ่าอันนี้ไม่ดันนะอันนี้ไม่ดันถ้าดันนะครับน้ำมันจะขึ้นมาเป็น อ่าเหมือนเราเปิดน้ำแต่อันนี้มันกระเด็นเฉยๆเพราะว่าด้วยปั๊มน้ำแรงดันด้วยแล้วก็ตัวของเครื่องยนต์นะฮะสตาร์ทดินด้วยก็จะประมาณนี้ นะฮะเนี่ยมันเลยดูยากนิดหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเร่งให้ดูนะครับ ปั๊มดีนะฮะสำหรับคันนี้ปั๊มดีมากนะ อยู่ในมากเลยหาปั๊มก่อน ดูยากหายาก นี่ครับต้องเร่งดูประมาณนี้ นะครับเราต้องเร่งดูประมาณนี้แต่ถ้าเดินเบามันก็จะเป็นสไตล์ของมันแต่ปั๊มปั๊มน้ำระบบดีนะครับแล้วก็ นะฮะการที่จะเช็ครถก็ต้อง เร่งเบาๆนิดๆนะครับผมนะรอวาล์วน้ำเปิดก็จะรู้นะครับการดูหม้อน้ำต่างๆนะครับ เสียงเครื่องยนต์ดีปั๊มนะฮะเร่งดีเหมือนกับผมเร่งเมื่อกี้นะฮะก็คือมาตามมือเลยนะครับระบบชาร์จปกติ ระบบเทอร์โบอัตราเร่งเกียร์ปกติทุกเกียร์นะครับแม้กระทั่งโฟร์วิลนะครับนี่มาดูเพลาขับนะครับ นี่ครับเพลาขับเห็นไหมครับสมบูรณ์แบบทั้งสองฝั่งยางไม่มีขาดนะครับผมนะฮะยางกันฝุ่นไม่ขาด เพลา โฟร์ ดี นะครับ นะฮะส่วนตำหนิพวกนี้ก็จะมีกันชนนิดนึง นิดนึงตรงนี้นะครับก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ส่วนกันชนหน้าชิ้นล่างก็จะเก็บนะฮะจะให้ช่างเก็บ นะแล้วก็เก็บพวกคิ้วล้อ คิ้วล้อตรงนี้นะครับบางจุดบางอันนิดๆหน่อยๆอาจจะต้องปล่อยมันนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ อันนี้นิสสันนะฮะพวกฟอนเทียเจอบ่อยก็คือ ข้างในมันเป็นเหล็กอยู่แล้วทุกเกือบทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นเหล็กแล้วก็จะขึ้นสนิมแล้วก็ดันตัวนี้ก็จะ ถอดทิ้งนะฮะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทั้งซ้ายขวาด้วยนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา อ่า มาฟังราคากันสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างเอาไปเก็บรายละเอียดงานสีให้นะครับแล้วก็ผมจะมาทำความสะอาดเพิ่มเติมนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับผมนะฮะ ท่านใดที่อยากให้จัดส่งด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งห้าอย่างด้วยก็จะอยู่ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โฟร์วิล สองจุดห้า นะครับผมแรงๆมีอินเตอร์เทอร์โบจากโรงงานนะครับ โฟร์วิลใช้งานได้ปกติรับประกันการโอนย้ายให้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนของเหลวฟรีจัดส่งสองร้อยกิโลเมตรนะฮะก็อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ถ้านะฮะลูกค้า มารับรถเองนะครับ มารับรถเองของเหลวไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็เอาไปที่ราคานะฮะลดไปอีก หนึ่งหมื่น ก็จะเหลือแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะ ก็มารับเองไม่เปลี่ยนของเหลว หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ส่วนลูกค้าอยากจะให้จัดส่งมัดจำ หนึ่งหมื่น ส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านนะครับก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับของเหลวเปลี่ยนให้ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะครับพร้อมเล่มเอกสารนะฮะเดี๋ยวคันเล่มเอกสารคันนี้ก็น่าจะไม่กี่วันเขาก็จะส่งมานะครับผมเพราะตอนนี้ก็คือยื่นโอนอยู่เพราะว่าลูกค้าเจ้าของรถนะฮะเขาอยากให้บังคับโอนออกนะครับผมนะฮะ ฝาท้ายก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับก็จะทำให้สวยๆพร้อมใช้เลยครับดีนะครับวิ่งดีมากนะครับคันนี้ถือว่าวิ่งดีนะ ไม่แพ้คอมมอนเร็วเลยนะครับในการออกตัวต่างๆดีมากแล้วก็แรงเพราะว่าผมใช้ตัวนี้มาบ่อยได้บ่อยนะครับนะฮะได้บ่อยพอสมควรนะครับแต่สภาพจะสวยไม่สวยนะครับก็ แล้วแต่คันนะครับถ้าคันสวยๆมันก็แพงแต่ถ้าเป็นอย่างแต่ก่อนนะฮะผมจะตกแต่งล้อออฟโรดเข้าไปใส่ roll bar ใส่บันไดข้างเข้าไปก็อยู่ ปกติก็ขายกันแสนเก้ากว่านะครับถึงสองแสนนะครับผมเคยขายนะฮะแต่คันนี้ก็หนึ่งเจ็ดเก้าพอนะครับหนึ่งเจ็ดเก้านะฮะไม่เปลี่ยนของเหลวไม่เอาไม่จัดส่งก็หนึ่งหกเก้าพอนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรา ให้ช่างเอา ดี โฟร์ ดี มาแล้วก็เอาคันนี้ไปเก็บรายละเอียดสีนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งถ้ายังไม่จบถ้ายังมีใครจองนะครับผมก็จะพาลองขับขี่แบบปกติลองขับขี่แบบการใช้งาน โฟร์ wheel ด้วยนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดที่สนใจก็โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมแต่ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจอง ผมก็จะให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาดูรถมาลองขับไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับก็ประมาณนี้ฝาก เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านหรือรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเต็นท์เล็กๆเต็นท์นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่แม้แต่กระทั่ง การอุดหนุนแม้กระทั่งการดูวิวดู sub ดูวิดีโอหรือแนะนำคอมเมนต์มานะครับขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ